สวัสดีค่ะ พบกับครูซามิราสนาวูครูกศนอำเภอละงูนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมาเรียนรู้ในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในเรื่องของความเป็นมาของศาสนาในประเทศไทย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาดูว่าสาระสำคัญของวิชานี้มีอะไรบ้าง สาระสำคัญก็คือความเป็นมาของศาสนาในประเทศไทย มีประเทศและประเทศในทวีปเอเชีย หลักธรรมสำคัญของศาสนาต่างๆ การอยู่ร่วมกันกับศาสนาต่างศาสนาได้อย่างมีความสุข กรณีตัวอย่างของบุคคลตัวอย่างในแต่ละศาสนา ทีนี้ผลการรู้ที่คาดหวังของวิชานี้ก็มีอยู่ด้วยกัน2ข้อนะคะ ข้อที่1คือประวัติความสำคัญ ของสังสมของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีของประเทศในทวีปเอเชียนะคะ ข้อที่2ก็คือยอมรับและปฏิบัติตนเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมที่มีความหลากหลายทางศาสนา ทีนี้เรามาดูว่าความเป็นมาของศาสนา ในประเทศไทยของเรามี ศาสนานะคะ ศาสนาประเทศไทย ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนมี5ศาสนานะคะ คือศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู แล้วก็ศาสนาซิกข์นะคะ ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และมีผู้นับถือจำนวนมากที่สุดในประเทศนะคะ รองลงมาก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาฮินดูค่ะ ทีนี้ในแต่ละศาสนาก็มี ล้วนมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่5ประการ ประการแรกก็คือศาสดา หมายถึงผู้ค้นพบศาสนา และเผยแผ่คำสั่งสอนหรือหลักธรรมของศาสนา ประการที่2ก็คือศาสนธรรม หรือหลักธรรมของศาสนา เป็นคำสั่งสอนของแต่ละศาสนานะคะ ประการที่3ศาสนิกชน คือบุคคลและปวงชนให้การยอมรับนับถือในคำสอนของศาสนานะคะ ประการที่4คือศาสนสถานเป็นศาสน ที่อยู่ ของนักบวชใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ประการสุดท้ายก็คือศาสนพิธี คือพิธีทางศาสนาที่กำหนดขึ้นโดย จากศาสดาโดยตรงนะคะ ทีนี้ในแต่ละศาสนา จะมี ศาสดาเป็นใครบ้างนะคะ พุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนบีมูฮัมมัดเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามและพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ ทีนี้องค์ประกอบที่สองศาสนธรรม ก็คือคำสั่งสอน ซึ่งจะเป็น อยู่ในคัมภีร์ของแต่ละศาสนาอย่างเช่นศาสนาพุทธมีพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ของศาสนาพุทธคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามคัมภีร์ไบเบิลเป็นศาสนาของศาสนาคริสต์และคัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ นี้ในการประกอบ พิธีกรรมทางศาสนาก็มีสถานที่ที่จะ ใช้ในการประกอบศาสนกิจนะคะ วัดเป็น ศาสนสถานของศาสนาพุทธมัสยิดเป็นศาสนสถานของศาสนาอิสลามและ โบสถ์เป็นศาสนสถานของศาสนาคริสต์นะคะ ทีนี้ในแต่ละศาสนาเราก็มี ผู้นำหรือว่า เรียกว่าศาสนิกชนนะคะ พระสงฆ์เป็นศาสนิกชนของศาสนาพุทธผู้นำ ศาสนาเป็นศาสนิกชนของศาสนาอิสลามบาทหลวงเป็นศาสนิกชนของศาสนาคริสต์และก็พราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนิกชนของศาสนาพราหมณ์ฮินดู สุดท้ายก็คือ ในการ นับถือศาสนาเราก็มีพิธีกรรมนะคะของแต่ละศาสนา อย่างเช่นศาสนาพุทธ เราก็มีพิธีกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็มีการถวายทาน ศาสนาอิสลามก็ พิธีการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการปฏิญาณตนและการประกอบพิธีฮัจญ์สำหรับผู้ที่มีความสามารถ ศาสนาคริสต์ก็ มีพิธีการล้างบาปพิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะศาสนาพราหมณ์ก็ มีพิธีการทำ สำหรับ บุตรในครรภ์นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูว่า ในประเทศไทยของเรามีศาสนา ที่ว่ามี5ศาสนามีศาสนาอะไรบ้างประวัติความเป็นมานะคะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประเภทอติวัฒนิยมเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากศาสนาหนึ่งของโลกนะคะรองจากศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและก็ศาสนาฮินดูค่ะ ทีนี้ประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธเริ่มตั้งแต่สมัยพุทธกาลผู้ประกาศศาสนาและเป็นศาสดาของ ศาสนาพุทธก็คือสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงตรัสรู้เมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะแคว้นมคธประเทศอินเดีย45 ปีก่อนพุทธศักราชนะคะปัจจุบันสถานที่นี้เรียกว่าพุทธคยาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองคยาประมาณ11 กิโลเมตร ประวัติความเป็นมาของ พุทธศาสนาหลังจากประกาศศาสนาเริ่มจากการแพร่หลายไปทั่วอินเดียนะคะหลังพุทธปรินิพพาน100 ปีจึงแตกเป็น นิกายย่อยๆโดยนิกายที่สำคัญก็คือเถรวาทและก็มหายานค่ะ ศาสนาต่อไปคือศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเริ่มขึ้นเมื่อค.ศ. 632 หรือพุทธศักราช 1175 จาก และในศตวรรษต่อมามีการเผยแพร่ศาสนาอิสลามไปอย่างกว้างขวางนะคะไปถึงประเทศยุโรป หลายร้อยปีต่อมาก็ได้แผ่ขยายอาณาเขตออกไป นะคะปัจจุบันศาสนาอิสลามแพร่ไปทั่วโลกจากเมืองมักกะฮ์ไปถึง ประเทศจีนและประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่ง มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกจากการสำรวจในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2552 มีประชากรมุสลิมด้วยกัน 1.57 พันล้านคนทั่วโลกนะคะทำให้ศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกรองจากศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาที่3ก็คือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นในทวีปเอเชียนะและเผยแพร่อย่างรุ่งโรจน์ในโลกตะวันตก และก็ได้รับการต่อต้านจากศาสนายิวในช่วงของการเผยแพร่ศาสนาคือในสมัยที่พระเยซูออก สั่งสอนประชาชนนะคะอย่างไรก็ตามศาสนาคริสต์ก็ยังยืนหยัดกระแสต้านของสังคมตะวันตกในสมัยนั้น ได้เป็นอย่างดีเพราะ นักเผยแพร่ศาสนาคริสต์มีจิตใจศรัทธาพระเจ้าอย่างเด็ดเดี่ยวและก็มุ่งมั่นและก็ตนเปี่ยมไปด้วยความเสียสละจึงประสบความสำเร็จอย่างสูงทำให้ พวกตะวันตกในสมัยต่อมาได้เข้าสู่กระแสศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ศาสนาสุดท้ายคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่ มีวิธีวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ นับตั้งแต่การเริ่มตั้งถิ่นฐานของชาวอารยันเริ่มตั้งแต่ ตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีปต่อมาในสมัยหลังพุทธกาลศาสนาพราหมณ์ก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ใหม่นะคะซึ่งมีหลักคำสอนที่ผิดแผกแตกจาก การกำเนิดเดิมของศาสนานี้จึงนับว่าเป็นศาสนาพราหมณ์ที่มี ศาสนาที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลกนะคะ ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่นในโลกเพราะเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาเป็นผู้ก่อตั้ง เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีเทพเจ้าเป็นผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ต่อมาชาวอารยันก็ทำหน้าที่ติดต่อกับพระเจ้าและก็ได้สอนหลักการเรื่องการกำเนิดของสรรพสิ่ง ว่าเทพเจ้าหรือพระพรหม ทำให้มีเทพเจ้ามากมายและทำหน้าที่ต่างๆกันในที่สุด ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูก็กลายเป็นศาสนาประเภทพหุเทวนิยมในปัจจุบัน เป็นไงบ้างคะจากการที่เราได้ เรียนรู้ในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะในหัวข้อเรื่องความเป็นมาของศาสนาในประเทศไทย ครั้งหน้า จะเรียน เรื่องอะไรติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ